สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องของพีทแล้วนะครับวันนี้เอารถกระบะ4ประตู นะฮะ Isuzu D-Max All New ตัวนี้ปี 2022 นะครับ ไม่ใช้งานมาแล้ว 13,000 โลนะครับคันนี้นะ ตกแต่งนิดหน่อยนะฮะลงล้อลงท่อ ใส่ฝา คาร์บอน นะครับ จัดทรงให้วัยรุ่นสร้างตัว นะครับเป็นสี ออกบอลเทา ตัวนี้นะครับล้อก็ขอบ 18 เป็นล้อเงานะครับ สภาพ ก็ไม่มีในเรื่องของชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะตัวนี้เป็น 1.9 DDI Blue Power นะครับเกียร์ออโต้นะลูกค้านะครับ ขับดีมากครับขับสนุกมากนะครับ ลง ท่อให้นะครับเป็นทอยไทเทนะครับ เสียงแซดหน่อยเสียงเพราะนะฮะแล้วก็ ล้อแม็กนะครับเป็นแม็กหน้าเงา N5SE นะครับขอบ 18 6 รู ออฟลึกๆนะฮะประมาณนี้นะครับ นะ ฝาคาร์บอนนะครับเป็นของ M Junior นะครับ M Junior K Shop นะครับ เน้นรถนะครับก็แต่งออกแนวนี้นะครับ All New มันแต่งสวยแล้วนะครับสำหรับใครที่เล่น All New นะครับเป็นเครื่อง 1,900 นะครับเป็นเครื่อง 1,900 เทอร์โบนะฮะแล้วก็ ตัว ออโต้นะครับ4ประตูนะครับลูกค้า นะครับไม่วิ่งมาแล้ว 13,000 โลนะฮะราคาเปิดไว้ 629,000 บาท นะครับ 629,000 บาทได้รถแต่ง สวยๆนะครับพร้อมใช้งานนะ ช่วงล่างดีๆนะครับ แม็กก็สภาพสวยนะ ไม่มีเกลือยางก็ใช้ได้อีกนานนะครับแล้วก็ปลายท่อนะฮะเป็นไทเทให้นะครับนี่ลงท่อนะครับเต็มใบให้สเปคโหลดให้นะครับลูกค้า ประมาณ2นิ้วครึ่งนะ ประมาณ2นิ้วครึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับ ระยะ ใส่ก้อนโหลดให้ นะครับ ใครชอบรถทรงนะฮะจัดทรง นะคันนี้ก็สภาพสวยนะภายในเบาะผ้านะครับกระจกไฟฟ้า4บาน นะครับ สภาพก็สวยนะครับ กว้างนั่งสบายขึ้นลงง่ายนะครับเป็น4ประตู ขับง่ายนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับรถติดๆก็ไม่เหนื่อยนะฮะไม่ต้องนั่งเลี้ยงคาร์ด นะฮะอัตราการสิ้นเปลืองนี่ก็ประหยัดสุดแล้วนะครับสำหรับรถกระบะ นะใครมองหารถกระบะเนี่ยนะครับ Isuzu D-Max นะยอดขาย อันดับหนึ่งนะตอนนี้นะครับรูปทรงสวย นะฮะแต่งง่ายนะครับแต่งสวยของแต่งหาง่ายนะครับ นะจัดทรงนิดหน่อยก็ดู สวยงามดูเท่แล้วนะครับ ไมล์วิ่งมา 13,000 นะครับเดี๋ยวผมดู โชว์เลขไมล์ให้นะครับ ตัว 1,900 เนี่ยตัวนี้ก็มีออปชั่นหลายอย่างนะครับ ในเรื่องของ traction control ป้องกันการลื่นไถลหมวดลงทางลาดชันประมาณนี้นะครับ ก็ให้มา เกียร์ออโต้นะตัวนี้นะครับ ฟอนต์ก็เดิมๆนะตัวนี้ยังไม่ได้ติดจอให้นะครับฟอนต์เดิมๆ 629,000 บาทครับลูกค้านะไมล์ 13,000 ปี 2022 แท้นะครับ สภาพสวยๆลงล้อลงท่อให้นะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดู ก็ประมาณนี้นะครับเสียง ก็ไม่ได้น่าเกลียดมากนะครับไม่ได้ดังซะแบบหนวกหูมากนะฮะ โอเค สวยๆนะครับ กำลังดีประมาณนี้นะครับใครสนใจก็ ทักเข้ามานะครับสำหรับ ตัว All New นะครับ ในส่วนของห้องเครื่องก็เครื่องเดิมนะครับไม่ได้ตกแต่งเครื่องอะไรนะครับ ลงท่อให้ลงแม็กให้นี่ก็ ถือว่า ดูดีแล้วนะครับ สำหรับ All New นะฮะ ฝาก็เบานะเป็นฝาคาร์บอนนะครับฝาเบา นะฮะนี่เลย เครื่องนะครับ มาร์ค0มาร์ค QC ยังอยู่นะ ฮะ นี่ก็เป็นตัวกันขโมย นะครับ นะใครหาอยู่นะครับ นะตัวนี้นะครับ ปิดจะยากหน่อยเพราะมันเบานะครับเดี๋ยวปิดให้ดีๆ นะครับ ฝาเดิมมันจะหนักกว่านี้แต่ฝาคาร์ไบเนี่ยมันจะเบานะฮะลูกค้า นะใครสนใจนะครับ คันนี้นะครับ 629,000 บาทนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับ 0961499985 นะฮะเอาใจวัยรุ่นสายซิ่งวัยรุ่นสร้างตัวหน่อยนะครับ นะสีเทานะครับตัวนี้เป็น ถือว่าเป็นเทาดำนะครับ อันนี้ก็เอามาชมนะครับเอามาให้ชมให้ดูกันนะครับ ราคาไม่แพงราคาไม่แรงแต่งให้แล้วเรียบร้อยนะฮะจัดไฟแนนซ์ได้ เต็มนะฮะไม่ต้องดาวนะออกรถ0 บาทได้เลยนะครับ นะจัดไฟแนนซ์ง่ายนะครับอนุมัติภายในวันนะครับร้านเราตั้งอยู่ที่มินบุรีนะครับถนนเสรีไทยซอย 64 ร้านต้นยศคานะครับหรือว่าโทรสอบถามได้ที่ผมได้เลย 0961499985 นะครับวันนี้สวัสดีครับ